มาเปิด Twinkle Twinkle กันจ้า มา Twinkle คอใหม่เนาะชื่อคอว่าอะไร Sweet Dream Forecast นั่นเอง Sweet Dream Forecast ก็ออกมามีทั้งพวงตุ๊กตา แล้วก็มีกล่องจุ่ม แต่เป็นจุ่มที่แบบเป็นหนังสือทุกคน อันนี้ธีมเดียวกันไหม เป็น Dream Dream เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นคอเดียวกันหรือเปล่า ช่างมันเอาแปลว่า Dream เหมือนกันเนาะ มีปะวะ Twinkle Twinkle อันนี้ชื่อว่า Light Up Series Scene Set แต่มันออกมาพร้อมกันแหละ เออสองอันเนาะ มาเปิดนี้ก่อน เพราะว่าอันเนี้ยเปิดแล้ว เนื่องจากว่าคันไม้คันมือจึงเปิดทุกคน ก็มีด้วยกันทั้งหมด ตะดึง 9 แบบ1 Secret นี่ เราได้มาในราคาช็อปเนาะฝากน้องซื้อมานะจ๊ะ 430 บาทสำหรับตัวนี้ ซึ่งตัวที่เราได้ก็คือชวนถุงเปล่าๆนะธรรมดาปึ้มนี่ให้ดูเลย มันเป็นหนังสือทุกคน เขาทำเป็นธีมหนังสือ ตัวที่เราได้มีชื่อว่า ในการ์ดก็เล็กเกินชื่อ Collecting Sunset เป็น Collecting Sunset เนาะ หน้าตาข้างหน้าเป็นแบบนี้ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ทุกคน เหมือนหนังสือที่เปิด เออ ซึ่งมันน่ารัก เราไม่ได้ต้องทำอะไรเลย อันเนี้ย มันแบบคว่ำได้ ทุกอย่างมันติดอยู่ข้างในหมดแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเปิดไฟได้ จึง นี่ ก็สามารถที่จะเป็นโคมไฟในห้องได้ ใครที่ไม่ชอบแสงสว่างมาก เออ เปิดพอสลัวสลัว ตัวนี้ก็สามารถทำได้ เนาะ ซึ่งอันนี้แบบน่ารัก น่ารักมาก อันไม่ใหญ่นะทุกคนเทียบกับมืออะ เออ ไม่ได้แบบเปลืองพื้นที่จะเก็บขนาดนั้นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดของน้องนะจ๊ะ ก็จะมี quote มีใด ๆ แบบว่าเป็นคำโปรยสักเล็กน้อยเนาะ แต่ตัวมันเล็กมากเลยอะเดี๋ยวไว้ค่อยอ่านเก็บ เท่านี้สำหรับชิ้นแรกนะจ๊ะ